สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องนาวินทุกคนทุกคนนะครับผมมื้อนี้กะมาพบกับน้องนาวินอีกคู่เก่าเดิมนะครับผมมื้อนี้กะบรรยากาศตอนเที่ยงๆบ่ายๆแลงๆคือเก่านะครับผมจักเที่ยงจักบ่ายจักแลงนะครับกะเนี่ยอยู่เนี่ยกินที่ผมได้มาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้เป็น เลือดแปลงนะครับผมพี่น้องเป็นลาบหมูเลือดแปลงนะครับผมผักได้มาอย่างดีเลยครับบักย่างงามเลยผักก็ได้ สดๆได้เดี๋ยวผมเอาผักออกกันเด้อพี่น้อง เอาเลือดแปลงออกก่อนก็ได้ เฮียฟะเฮียเฟือดเบิดพี่น้องครับผมนะเลือดโอ้ยเลือดสดๆเลยเลยครับ โอ้ย
เอา
เอา
กำลังกินมื้อนี้
กำลังกินครับไอ้
เอาจวดเลยสันอันนี้ของฝากจากบ้านแพงเด้อ
ของฝากวันแพงมาครับ
เออเมื่อย
มาแต่ทั้งใดได้เคียนง่วบ่ครับ
โอ้เลยเข้าเข้าซากเข้าซากหนังอยู่
ข้าวสากหนังฮักมุนฮักวันแพงบ่ครับ
เออ มนฮักบ้านแพงนั่งนำจักบาทเลยนะคือจะบ่ง่ายหลังเนาะ
<laughs> ง่ายหลังได้
เดี๋ยวจะได้ลองซิมมึงด้วยเลือดแปลงอำเภอบ้านแพงนี่
โอ้ย
กินผมเคยกินอยู่ป่ะ
บ่เคยกินเนี่ยครับไอ้มันหลดเป็นสั้นเป็นสั้นใช่ไหมผมเนาะ ปลาตัวเครื่องปรุง
ผักก็มีเนาะ
ผมรู้ผักหลายเยอะแยะได้ครับไอ้มันเห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวผมดูนี่ โอ้ สีสันไหม
เขาเอิ้นหยังนี่ครับไอ้
เลือดแปลงอันนี้ อยู่อยู่แถวบ้านน้องนาวินบ่มีบ่
บ่มีครับ
บ่มีเนาะ
มีแต่ลาบเป็ดเลือดแปลงครับทางนั้น
บ่เลยอันนี้ทำจากหมู
เลือดหมูครับ
ครับเอาเครื่องในเอาอย่างมาต้มต้มซุกแล้วปุ๊บแล้วค่อยผสมปรุงเลือด
โอ้ ครับ
แล้วก็ เทใส่แล้วมันจะแข็งตัว
แข็งตัว
เออก่อนเรากินเราก็ใส่เครื่องปรุงมัน
ผมกะบ่เคยกินเคยกินแต่ลาบเป็ดเลือดแปลงครับพี่ประธาน
ใส่ถั่วเนาะเนี่ยใส่ถั่วใส่ถั่วลงไป ถั่วเป็นนั่งเอียงๆเลยนี่
<laughs> กินยังไง
นั่งพับเพียบเอาก็ได้ดอก
ยื้อเอา
ง่ายๆกินง่ายอยู่ง่าย
กินง่ายอยู่ง่ายคือเก่าล่ะครับพี่น้อง
มักเผ็ดอยู่บ่
มาเผ็ดๆเลยครับไอ้
เผ็ดเนาะพริกดิบก็มีเด้
โอ้
หวดเลยนะ รู้จักไหมคำว่าหวดนะ
หวดก็คือเอาโหยใส่ใช่ไหมครับ
ครับบีบ โอ้ เอากลืนน้ำลายแล้วไปอยู่ดอกนี่แหละครับอยู่ให้อยู่นาบรรยากาศ
ทงไฮทงหน้านะครับเที่ยว
ข้างหลังข้างหลังเรานี่ก็เป็นภูลังกานะครับภูลังกาตรงที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นถ้ำนาคีนะครับ
ทำนะ ภูลังกา ครับผม
อยู่อีกฝั่งของภูลูกเดียวกันนี้นะครับจะเป็นเขตของอำเภอบึงกาฬนะครับจะเป็นถ้ำนาคานะครับ
บึงกาฬ
ฝั่งนู้นเป็นถ้ำนาคา
ฟังนี้ฟัง
มาอำเภอบ้านแพงนครพนมเป็นถ้ำนาคีนะครับผม เอาสิบมึงดู บ่ต้องเว้าหลายสลับเบาห้าง
<laughs> เอาคำใหญ่เบาห่างไงเบิ่ง
หยัด สิมึงดูนี่
เอออายเอาก่อนน้องเลยครับผม
อืมมึงดูเดี๋ยวดิคำอย่างเงี้ยดูหวย มือสั่นนะนี่ มือมือสั่นหิว ย่างมาไกลเอาไปสิเลยเนาะ
ครับอายอู้
ขออนุญาตมูมามเด้อ
มามังเสียบ อู้
อืม
เขาท่าไว้
เข้าท้าปั่นเรืออืมโคตรห่วย
อือ มาครับผมน้องนะ
อืม
น้องวินเอาจากคำกันครับผมน้ำลายแตกมาโดนนะก็สิ มาเด้อครับพี่ๆน้องๆทุกคู่ทุกคนลุงป้าน้ากินนำกันครับพี่น้อง ยังไงเจ้าของเถียงเข้ามา
เจ้าของเถียงมันมาบ่กินเลย
กินเลยไป
อืมขออนุญาตถ่ายงานในเด้อมื้อนี้
ครับผม
ถ่ายหนังหมุนฮักบ้านแพงโปรโมทบ้านเฮานี่แหละ เอากินเฮา
มนหักหวานเพียง ใส่จักบาทกันเลยพี่น้อง ครับผมน้องวินใส่ข้าวยังไงนะพี่น้อง
ร้านนี้อร่อยนะถ้ามาบ้านแพงต้องมากินร้านนี้ มาเมืองหนาวหวดจะบาดกันนะเว้ย บกข่าวเนาะ
อืมแซ่บ
เขาเจ้าเฮ็ดคัก
แซ่บค่ะ
ยอยอกับเราสู้กันแล้วนี่ผู้นึงเว้ายอผู้นึงเว้าเราเนี่ย เอา
<laughs> ผมมามาเช้าคันนึงว่าอาจสิพาไปกินหยังข้าวเปียกว่าซั่น
ข้าวเปียกบ้านน้องนาวินเอื้อนหยัง
บ้านผมเอิ้นก๋วยจั๊บครับ
โอ้อำเภอบ้านแพงไทยย้อเนี่ยเขาเอื้อนข้าวเปียกข้าวเปียกเส้น
ผมก็บ่ฮู้
อือ
มีน้องนาวินได้ มีโอกาสมา มาเบิ่งงานนำได้มาเข้าฉากนำ เพิ่น ผีประธานเพิ่นผีประธานเพิ่นถ่ายหนังอยู่ทางมนต์ฮักบ้านแพงนะครับผมอยู่ทาง บ้านแพงทางจังหวัดนครพนมนะครับมีโอกาสได้มาผ่านมาทางนี้ก็ได้แวะมาหาอ้ายฮัก แวะมาหาอ้ายหาทรายนะครับผมเพิ่นก็พาไปหลายๆหม่องครับผมโอ้มีความสุขหลายๆครับอ้าย
มาอีกเหรอ
ข้างหลัง มาอีกครับ
บ้านแพงยินดีต้อนรับน้องนาวิน
โอ้ผมจะมารู้แล้วครับบัดนี้
ฝากพี่ฝากน้องนี่เด้อ เอฟ ซี น้องนาวินเด้อ
ครับผม
ติดตามเพจประธานห้างด้วยนะครับ
ครับผมเพจ
ประธานห้างแฟนเพจนะครับผมพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปนะครับ
ครับประธานห้างแฟนเพจแล้วก็ YouTube มีบ่ครับพี่ประธาน
YouTube นี่ประธานห้าง Channel นะครับผม
ประธานห้าง Channel นะครับผมพี่น้องฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้อ้ายฮักอ้ายแพง นำกันเนี่ยครับผมไปมาหาสู่กันนำกันนี่แหละครับผมผ่านไปไอ้ประธานห้างผ่านไปทั้งบ้านน้องวินก็แวะไปได้ครับผม ยินดียินดีต้อนรับถ้าหาแนวอยู่แนวอยากได้กินบ่ได้ครับก็ขุดปูป่นกินได้
ได้เนาะ แต่ว่า แต่ว่าไอ้ประธานเป็นคนง่ายๆเนี่ยเป็นคนแบบว่า ไปถ้าไปตรงที่หรูๆตามเนี่ยไม่ไม่ไปแต่ถ้าไปตามทุ่งไร่ทุ่งนา แบบนี้เนี่ยไปอยู่
บ้านน้องวินกับ
เป็นเป็นเป็นคนง่ายๆ
ทุ่งนาคือกันครับไอ้ มีไก่มีปูมีปลามีหมูมีหมามีเป็ดมีไก่คือกันครับ
เป็นคือกันเนาะ
คือกันได้แหละครับแต่ว่าผิดแต่ว่าอันอันเทียนแรงนี่ยักหน่อยได้ครับผม
ถ้าสมมติไอ้นั่งเรือจากน้ำโขงไปนี่ขี่ไปฮอดอุบลฮอดอยู่บ่เนี่ย
มันสิบ่ล้มก่อนบ่หลาย <laughs> ล้มน้ำโขง
เนาะ เอ้า บ่ต้องเว้าหลายสำหรับบ่าวห้าง ยัด
มื้อนี้พบกับบ่าวห้างครับผมลาบงัวเขียว
ก้อยงัวเขียว
ทางบ้านน้องเขาเอิ้นคือกันนะครับผมมามามากินข้าวว่าซั่นได้หยังกินว่าซั่น
อืม
มันก้อยงัวเขียวว่าซั่นตำบักหุ่งอ้าย
โอ้ ตำหุ่ง
แม่นครับตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ล่ะครับ
เห็นแต่เบ้าหื่นแล้วเว้า
อืมทางนี้รถห่างห่างท้องไว้โอ้ลาบงัวเขียว <laughs> จีแดงจึงเครื่องว่าซั่นไปฮอดตำบักหุ่งแดงจึงเครื่องอยู่
ตำหุ่งเฮิม
แม่นครับ
เป็นไงบรรยากาศมันเพียง
บรรยากาศมันร่มรื่นดีมองไปใส่ก็สบายตาไหมครับอ้าย มีภูเขาภูเขา
ผู้แซ่ผู้สาวก็เว้าม่วนแต่ว่านี้
งาม แม่นแต่ว่าผมก็จะสิฟังบ่ออกเป็นบางความนะ
แม่นเพราะว่าเป็นสำเนียงญ้อเป็นภาษาญ้อ
แม่นครับ
ภาษาท้องถิ่น อืม ติดอ่างตากล้องนะเนาะ
อืม
เอาเอาเลยเด้อตามสบายเด้อเดี๋ยวสิ
ตากล้อง ครับผมตากล้องมาชิมนำกันนะครับผม
จัดการนี้ อันนี้เขาเอื้นยังนี่
เค้ก
แกจังได๋เนาะบัดนี้
<laughs>
โอ้โหคือบ้านนอกเถอะวะ นี่แหละน้องนาวินเนี่ยบ้านนอกคอกนา ขอบคุณเจ้าของร้านโอ้มันเปิดทางนี้ ร้านโกโก้ชิกบ่ อำเภอบ้านแพง
แซ่บได้
แซ่บบ่
มันชอบกินน้ำปั่นน้ำเบิ่นหลอดจะบ่ยัง
แม่นบ่สิกินฮอดรอดเลยบ่นี่ สีสันแกทางข้างอีกมันบ่เนี่ย อืม กินหวานแล้วก็ต้องกินโอ้กินข้าวแล้วต้องกินหวาน
อืม
อืม จะได้โอ้
อืมคักหน่อย
เอาให้น้องนาวินนั่นนี่
โอ้ขอบคุณครับผมรู้ของฝาก เขากินจังไงอ่ะ
ตักเขาตักกินเลยใช้ใช้บ่วงอันนี้เขาเขาเรียกบ่วงนะ
ตักกินเลย บ่วง
อืมบ่วงใช้บ่วงตักกินเลย
บ้านน้องนวินเอิ้นสอนเด้
เอิ้นซ้อนเหรออันนี้เขาเอิ้นบ่วงนะ
บ่วงบ่วง ให้ไอ้ประธานก่อนครับ
เอาน้องนาวินจัดเลย พี่ประธานอยู่ใกล้ร้านร้านอยู่ใกล้บ้านกินทุกวัน
ให้ไอ้ประธาน
เอาเอาน้องนาวินกินก่อนเลยนะ
กินก่อนเลยนะครับ
อ่า เป็นไง
น้องวินมาอยู่นี่อีกบ่พออาทิตย์นี้อ้วนขึ้นเลยเนี่ย
อ้วนแน่
ครับมันแซ่บ
กินข้าวแซ่บเนาะ
ครับโอ้แซ่บหลายมาอยู่นี่
กินแซ่บนอนรับโกนกึกกึก
เมื่อคืนนี่หนาวแล้วอยู่ท่านักเปิดพัดลมใส่กันนะครับผม
เอาก็ระบายเนาะเปิดพัดลมระบายอากาศ
สบายนอนโคตรอยู่หนาวเลยครับ
คือทอดบ้านอยู่บ่
คือฮ้อนอยู่ครับ
เออ เดี๋ยวสิไปส่ง
ขี่ขี่ ขี่อันต้นกล้วยเมื่อบ่ครับลองลำโพงเมื่อ
ลองน้ำโขงมาเลย <laughs> ป่าสิบตอดบ่
อืมอุ้ยว่าเครื่องกินซะเนาะ
เจอตัวจริงเนี่ยน่ารักนะน้องนาวินเป็นคนน่ารักนะพูดเพราะนะ
ครับผม
น้องนาวินเคยฆ่าสัตว์อย่างอยู่บ่ เมียงวันก็ยันบ่ฆ่าเนาะคนเดียวนี้
อุ้ยบ่เหลือ
บ่บ่เหลือ เป็นคนพูดจาสุภาพคนม้วนเบาม้วน อืม เอากินให้อิ่มเด้อน้องนาวินเด้อ มาพี่ประธานไปสิแหละกินง่ายอยู่ง่าย
นะครับ
สิเข้าห้างหรูห้างอย่างบ่เป็นหรอกเข้าบ่เป็น
ครับผม
กินตามท้องให้ท้องนาแล้วได้อยู่
ครับผมจังไดก็อย่าลืมรอติดตามชมหนังเฮาคือเก่าครับผม
มนฮักบ้านแพง
มนต์ฮักบ้านแพงนะครับผมน่าจะอีกซ้ายอีก
ประมาณสิบสี่กุมภานะครับ
ประมาณสิบสี่
ประมาณเดือนกุมภา
ประมาณเดือนกุมภาครับผมฝาก
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับผมฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี น้องนาวินครับ เอฟ ซี ประธานห้าง รอติดตามชมน้ำในเด้อครับผมแล้วก็เพจผีประธานห้างแฟนเพจ
ครับ นี่ครับนี่เฟียดแฟนเพจนะครับนี่เป็นภาษาอังกฤษไหลลึดๆอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ไหลลึดๆครับผม
ไหลเลือดๆบ่อย บอกงอกแงกงอกแงกบ่ครับ
นี่ YouTube อยู่ข้างบนเห็นไหม YouTube
อื ม YouTube โอ้ YouTube ข้างบน
ไหลลึดๆอยู่นี่ฝากติดตามหน่อยเด้อฝากเอฟ
ครับผมฝาก
ซี น้องนาวินติดตามที่ประธานห้างด้วยเด้อ
ครับผมพี่น้องกะสิแซ่บครับมื้อนี้พี่ประธานห้างมันได้ของฝากแซ่บครับผมที่แรกผมก็บ่กล้ากินดอกแดงจึงเครื่องอยู่เนาะ
กินเข้าไป
พอได้ก็ได้
แซ่บ
พอได้ซีมแล้วติดใจแล้วครับพี่น้อง
ทีแรกนึกว่ามันจะคาว
อืม
แต่กลายเป็นคาวเดียว
อืมข้าวเรือเบิด
คาวเดียวเบิดเนาะแซ่บเนี่ยบ่ดิร้านนี้แซ่บขายข้าวต้มก๋วยจั๊บแล้วก็ขายเลือดแปลงคู่กัน
ครับผมพี่น้องทราบมื้อนี้ก็สิสมมาพาควรเนาะครับผม
แมน
ก็อย่าลืมม่วนหนังเฮาม่วนฮักบ้านแพงกับอ้ายประธานห้างแฟนเพจแล้วก็ประธานห้าง Channel นำเด้อครับฝากพี่ฝากน้อง
ครับผม
เอฟ ซี น้องนวิน เอฟ ซี พี่ประธานห้างฝากนำเด้อครับผมข้างหลังเฮาก็เป็นภูเขาบ่ครับอ้าย
ภูลังกา
ภูลังกา
นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวมากราบไหว้แม่นาคีมาขอพรอยู่ตรงนี้นะครับหน้าบ้านของประธานห้างเองนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวจะได้เจอกันนะครับเจอกันบ่อยอยู่
ครับผมเพราะพี่ประธานห้างครับวับแวบวับแวบอยู่แถวนี้ครับ
ครับผมว่าแบบใส่กระสอบป่านตูมยางอยู่แถวนี้แหละ
<laughs> อันสองปาน
มีแม่นาคีนะครับไหว้แม่นาคีขอพรจากแม่นาคีนะครับอยู่ที่วัดดอนโพนะครับตำบลไผ่ล้อมอำเภอบ้านแพงนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ
ครับผม
ไหว้เจ้าแม่นาคีเสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปถ้ำนาคีนะครับผมจะมีไกด์พานำเที่ยวนะครับผม
ไกลครับเดี๋ยวหาน้องนวินอยากมานี่ต้องมาจังใดครับขี่น้ำโขงมาบ่าย
ขี่ลำโพงน้องนาวินมาจากโขงเจียมน้องนาวินก็ขี่รถส่วนตัวมาเลยจะมาทางอำนาจเจริญมุกดาหารเข้านครพนมก็ถึงแล้ว
อันน้องนวินมารอบแรกเนาะเขารถตัวไหมคนนั้นขึ้นรถบักลาตรงปึ๊บขี่วืด
อ้อมน้องนาวินไปทางนู้นอุดร
ครับผม
หนองคายบึงกาฬแล้วอ้อมมาทางนี้
กลัวรถสิไปเนาะรถออกจากอุบลไปยโสไปร้อยเอ็ดเด้อมากาฬสินธุ์จอดทุกหม่องจอดหม่องละสิบนาทีก็จะฮอดผมก็จักวิ่งดอกวิ่งรถนั่งท่าเดียวเลย
อืม บ่เป็นยังเดี๋ยวขากลับไอไปส่ง
ครับขอบคุณที่ท่านทางจะไปส่งน้องนวินนอด
ครับผม
อำเภอโขงเจียมนะครับผมกะสำหรับมื้อนี้กะขออนุญาตลาพี่และน้องเพียงเท่านี้นะครับผมกะจะลืมฝากติดตามอ้ายฮักอ้ายแพงทั้งน้องน้องนวินนำเด้อครับผมทั้งบ้านแพงทั้งนครพนมนะครับผมน้องนวินกะสิขอลาพี่และน้องเพียงเท่านี้ขอบคุณครับผม
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
เจ้าชายดูไบแต่อายเป็นผู้บ่าวกินใบหนุ่มยอผู้ไทยอำเภอบ้านแพงนครพนม